วันนี้พี่เอจะไปรับรถแล้ว
รถแล้วครับ
ตื่นเต้นไหมพี่
ตื่นเต้นมากเลยไม่ได้เจอตั้งสองเดือน
ไปอิน
ลูกชาย
ทีแรกจะให้เขามาส่งหน้าบ้านแต่เขาบอกกลัวต้นไม้สอย
ใช่ รถเทรลเลอร์มันคันใหญ่
ไปครับไปครับ รับรถเดี๋ยวไปดูกันว่ารถของพี่เอนี่คือรถอะไร นี่ครับ มาส่งแล้ว นี่คือรถของพี่เอ ก็ Civic นั่นแหละครับ ตัวสปอร์ตด้วย อันนี้เป็นตัวเดียวกับที่ผมรีวิวเลย คือจะไม่ใช่เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า เทอร์โบนะ จะเป็นเครื่อง K สองจุดศูนย์ วี เทค
นี่นะ
ตรวจสภาพรถก่อนครับ แต่ที่มันเด็ดตรงนี้ครับ เรียกได้ว่าจะเป็นทะเบียนจากฮาวาย แล้วมาวิ่งในออสตินนี้จะ rare มาก ๆ เลย เพราะปกติในออสตินจะเจอพวกแคลิฟอร์เนีย นิวยอร์ก โอไฮโอ อะไรที่เป็นแบบรัฐต่างๆ ที่อยู่ในเกาะใหญ่อะครับ แต่นี่คือฮาวาย <laughs> ไป ไงพี่
ดีใจมากเลย โอ้โหสองเกือบสามเดือน
ค่าส่งเท่าไหร่ครับพี่บอกได้ไหมจากฮาวาย
โอ้ ก็รวมรวมเบ็ดเสร็จก็ประมาณสามพันเหรียญ
รวมรวมเบ็ดเสร็จสามพันเหรียญ
สามพันสามพัน
เอาเรื่อง
สองพันห้ารวม tax รวมนู่นก็ตีรวมรวมสามพัน
สามพันเหรียญนี้ชิปรถกลับไทยได้เลยนะพี่
สามพันเหรียญ ก็ที่คิดเป็นเงินไทยก็แสน <laughs> ตอนนี้ <laughs> ค่าแค่ค่าส่งจากจากฮาวายจากรัฐต่อรัฐนะ
แต่ฮาวายมันเป็นเกาะแยกออกไป
มันเป็นเกาะใช่ต้องต้องส่งมาทางเรือ จากเรือจากฮาวายไปลงแคลิฟอร์เนีย ส่งแคลิฟอร์เนียแล้วต้อง จากแคลิฟอร์เนียต้องมา trailer trailer อย่างนี้มาส่งถึงนี่
อ๋อ
มันก็เลยค่าขนส่งแพง
แล้วทะเบียนพี่นี่ฮาวายนี่เด่นเลยนะพี่ขับที่นี่แปลกเลยอะ
ฮาวาย <laughs> ฮาวาย
ของ rare มาก
ห้าหนึ่งห้า
ตั้งตั้งแต่ผมอยู่เท็กซัสมานะ ตลอดเนี่ย ตั้งแต่มาจากเมืองไทย ผมเพิ่งเจอทะเบียนฮาวายครั้งเดียว
อ่าฮะ
และของพี่เนี่ยจะเป็นครั้งที่สอง เตะตาตำรวจดีละ
โอ้โห นี่แหละปัญหา แต่เดี๋ยวก็เปลี่ยนแล้ว เดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนเป็นเป็นเป็นของเท็กซัสแล้ว
ครับ ยินดีต้อนรับสู่สู่เท็กซัสครับ
นะ โอเคครับผมเนี่ยฮะจะได้เฟี้ยวที่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวซิ่งกับจีโร่หน่อย
<laughs> ได้เอาออกมาขับสักทีครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษสุดจากผลิตภัณฑ์พร้อม เพียงแค่คุณสั่งซื้อสินค้าใดๆก็ได้ของพร้อม ห้าร้อย บาทขึ้นไป รับส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยการใส่โค้ด จีโร่ สิบห้า ครบ หนึ่งพัน บาทขึ้นไป รับส่วนลดทันที ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยการใส่โค้ด จีโร่ ยี่สิบห้า สั่งผ่านทาง ไลน์ Official พร้อม Thailand แล้วบอกว่ามาจากช่อง MrJiroChan อย่าลืมอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ วันนี้ที่เอารถออกมาก็จะเอามาล้างอะครับ ไม่ได้ล้างมาหลายเดือนแล้ว เขอะเลย ล้างหน่อยแล้วก็จอดเก็บไว้ในกระดาษน่าจะโอเค เพราะ มันมีรอบที่ผมขับกลับไปที่ฮิวสตันด้วยไง โดนทั้งแมลงทั้งอะไรเต็มไปหมดเลย ขับกลับเอาไปใส่ coilover ครับกับช่างหนึ่ง เหมือนเข้าห้องเชือด ของผมมันรถเล็กล้างง่าย คนเดียวล้างสองมือแป๊บเดียวทั่วรถละ <laughs> วนไปข้างหลังแล้วเนี่ย รวดเร็วมาก สิบห้าเหรียญครับ ล้างรถด้วยมือนะฮะ ตอนนี้เขาก็กำลังเช็ดแห้งอยู่นะครับ รถเล็กล้างสบาย พนักงานไม่ต้องลุมกันเยอะ เอามองไม่เห็นพี่เอแล้ว <laughs> ขัดล้อให้ด้วยไงเล่าสิบห้าเหรียญ โอ้โหพี่เอดูหล่อขึ้นมาทันทีครับ อยู่ในรถสีดำ เปิดเครื่องเป่าลม ยืนมองชื่นชมความ
โอ้ สวยแบบเออ
<laughs> ดำดุดัน
ดำมาเลยอ่ะ
เมื่อกี้พี่เออยู่ในรถดูหล่อมากเลยนะ
จริงอ้าวข้างนอกไม่หล่อเหรอครับ
จริง <laughs>
<laughs> ชอบทุกอย่างมันดำหมดเลย
ของแรของแรโหดูโตโยต้าคันนี้ Camry Package ที อาร์ ดี อย่างโหด สปอยเลอร์ก็มา อันนี้เป็นแพ็กเกจจากศูนย์นะครับ เขาไม่ได้แต่งเพิ่มนะ ของพี่นี่คือล้างข้างนอกข้างในเลยใช่ไหมครับ
ข้างนอกข้างในเลยฮะ
เท่าไหร่ครับพี่
สามสิบเจ็ดเหรียญครับ
สามสิบเจ็ดเหรียญ
รวมรวมทั้งหมดทั้งข้างนอกข้างใน
อ๋อ
ให้เขาขัดเงาให้ แม่
มีที่ให้นั่งรออยู่ตรงนู้นนะ แต่พี่เอ๋บอกขอยืนดูจนจบ
ขอยืนดูยืนดูดูรอ
เรียกได้ว่าเงาแวบ ทั้งยางทั้งแม็ก ที่นั่งเก้าอี้ก็สไตล์แบบฮาวาย
<laughs> โยก
โยกได้ เอ้ยแต่เป็นพลาสติกนะ
เออว่ะ โอ้เสร็จ
เอาเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
เพิ่งมานั่งแป๊บเดียวเสร็จแล้ว
เฮ้ย
ไม่เสร็จเร็วจังวะ แหมจำทางกลับบ้านได้แล้วดิ <laughs> แต่สิ่งหนึ่งที่พี่เอเขาจะต้องปรับนะครับ คือ speed limit ต้องขับรถให้เร็วขึ้น เพราะว่าที่นี่ speed limit สูงกว่าฮาวายเท่าหนึ่ง กลับถึงบ้านแล้ว
ถึงบ้านแล้ว ต้อนรับลูกชาย
โหยอ๋อ ดำคันเดียวในบ้านเลย ปกติบ้านนี้เขาแบบสีฉูดฉาดกันนะครับ
ใช่ไหม
พี่ เตือนหน่อยนะจอดใต้ต้นไม้ช่วงนี้มันจะมีไอ้ยาง
อ๋อ งั้นพี่ต้องไปจอด
ใช่ครับ
ข้างบ้าน เนียน
พี่มันล้างยังไงของมันวะ
ๆ มันยัง
ว่าเห็นไหมมันไม่เช็ดจริงๆด้วย
เออ มันยังเป็นเม็ดเป็นเม็ดอยู่เนอะ
อืม
อืม
โอ้โหสามสิบกว่าเหรียญ
แต่มันต้องเช็ดนะ ถ้าไม่เช็ดก็จะเป็นอย่างนี้
ต้องเช็ดพี่มันเป็นคราบ มันเหมือนล้างเสร็จแล้วมันแห้งแล้วมันไม่เช็ดอีกรอบหนึ่ง
อืม
ถ้าเช็ดมันจะไม่เป็นรอย ผมว่ามันลืมเช็ดป่ะพี่
ใช่
เข้าใจเลยอะแบบคนได้ลูกรักมาแล้วอะไรเงี้ย มันจำเป็นต้องมีรถจริงๆอะอยู่ที่เนี่ย ชนแล้วพี่ ชนแล้วแม็กขูดแล้ว เกือบไป เกือบแม็กเป็นรอยละ อยู่เท็กซัสต้องมีรถจริงๆอะ หิวแล้วล่ะ
กินอะไรกันเดี๋ยว
หาของกินก่อน And thank you for Coke.
You're welcome. Uh,
twenty-three.
credit?
No spicy, right?
Yes, not spicy.
เขามีอย่างเงี้ย
ด้วยความที่ว่าผมไม่มีเงินสดนะครับ เขาก็เลยต้องให้ไปจ่ายที่แคชเชียร์ของห้าง เตือนภัยครับ จริงๆเป็นอะไรที่ หลายๆคนที่อยู่ในเท็กซัส อู้เสร็จแล้วกำลังจะพูดเลย เดี๋ยวไปเอากับข้าวก่อนนะครับ โอ้ ไม่ spicy อึ๊บ คืออย่างนี้ มันมีการแจ้งเตือนผ่านทางโทรศัพท์นะครับ มันจะดังเป็นแบบสัญญาณเตือนภัยอ่ะ อา อา ใครที่ อยู่อเมริกาจะคุ้นเคยกับเสียงพวกนี้ดีมาบ่อยมาก ที่ไทยก็น่าจะมีมั้งเตือนภัยผ่านโทรศัพท์อะไรเงี้ย แล้วมันก็แอดแอด แล้วบางทีก็บอกว่าเออรถโดนขโมยบ้าง รถรุ่นนี้สีนี้ป้ายทะเบียนนี้อะไรเงี้ย ให้ช่วยแบบ เป็นหูเป็นตาให้หน่อย แต่ระยะหลังๆเนี่ยมันมันไม่ใช่แค่รถโดนขโมยครับ ผมสังเกตเห็นว่ามีเด็กหายค่อนข้างบ่อย เห็นแล้วก็น่ากลัว เพราะฉะนั้นไปเดินวอลมาร์ทเนี่ยต้องระวังเลยนะฮะ ตัวดีเลยอันดับหนึ่งเลยวอลมาร์ทเด็กโดนลักพาตัวบ่อยมาก โอ้โหดูของพี่เอ
วิจารณ์
พี่เอสั่งอันนี้อะไรครับพี่ปลาหมึก
ปลาหมึกเอ่อ อะไรไม่รู้แต่ว่า ท่าทางมีมีเส้นมาด้วยนะ
เส้นเหมือนขนมจีนบ้านเราเลย
มีข้าว ไส้เออเหมือนเหมือนมาก
ปลาหมึกเหมือนที่ฮาวายไหมพี่
อร่อย รสจัดหน่อยนะ
เผ็ดแบบไทยไหมพี่หรือหรือเผ็ดฉุนแบบเกาหลี
เผ็ดเผ็ดฉุนครับ
อ๋อ
เผ็ดฉุนฉุนหน่อย
คล้ายๆกิมจิอย่างงี้ป่ะ
ใช่ใช่
อ๋อ
เส้นขนมจีนบ้านเราเลย คือแบบรสชาติก็ อือ
ใช่เลย
เส้นขนมจีนเลยครับ
ถ้ามีน้ำยาหน่อยใช่เลย
เส้นขนมจีน เนี่ยคือ สงสัยขนมจีนน้ำยาของเกาหลี
<laughs> น่าจะ
นี่สิบสิบสี่เหรียญนี่ปลาหมึกด้วย แล้วมีข้าวมีอะไรเนี่ยนะนี่ถือว่าถูกมากสิบสี่เหรียญด้วย
โอ้ยอย่างงี้พี่มาอยู่นี่พี่ก็เศรษฐีเลยดิ
สบาย
<laughs>
ตะเวนกินได้ทุกวันนะ
โอ้โหคนฮาวายบอกสิบสี่เหรียญแบบนี้คือถูกมากๆอื้อหือ
ถูกมากฮะ
แล้วถ้าเป็นที่ฮาวายนี่ประมาณเท่าไหร่พี่ไซส์นี้
ยี่สิบยี่สิบอัพเนี่ยเพราะมันเป็นปลาหมึกเนี้ย
อ๋อ
มีข้าวมีอันเนี้ยนะ
ยี่สิบ up แน่นอน
ยี่สิบแน่นอน
ข้าวเกาหลีกับข้าวญี่ปุ่นจะคล้ายๆกันเนาะ แต่ว่าข้าวของญี่ปุ่นจะมีรสชาติมากกว่าอืม มันต้องแบบนี้ครับ โอเคเลยเขาก็ใช้เนื้อเนื้อแบบไอเนี่ยเนื้อที่ไว้ใช้ปิ้งย่างของเกาหลีอะ เอามาทำเป็นเนื้อแผ่นๆสไลด์บางๆแวว ไงหมด เกลี้ยงเลย ก็ ใครที่อยู่ในออสตินนะครับแล้วก็อยู่ใกล้ๆกับห้างฮานาเวิลด์นะลองแวะมากินได้นะครับร้านนี้ ฮานาโยรี Korea Cuisine นั่นแหละ อาหารโอเค ปริมาณกับราคาก็สมส่วนนะครับ ถือว่าคุ้ม แล้วก็ไม่จำเป็นต้องให้ติปเขาด้วยนะ Return ครับ หมายถึงเอาจานมาคืนเขา
ฮะ
ที่ฮาวายมีห้างแบบขายของเอเชียแบบนี้เยอะไหมพี่
มีฮะมีฮะ
อ๋อมีเยอะ
มีแต
อ๋อไม่ไม่อ่ด
ไม่ใหญ่ขนาดนี้ เออ
อ๋อนี่ใหญ่แล้วเหรอพี่
เมืองเมืองที่พี่อยู่น่ะมัน ก็จะประมาณครึ่งครึ่งครึ่งหนึ่งของร้านนี้
ครึ่ง นี่ใครเอารูปผมมาติดไปตรงนี้เนี่ยแหม่ สมัยก่อนเนี่ยตอนเรียนมหาลัยตามสบายครับ
นี่ คนขายาวนะ
ได้ไหมพี่
เออ
ถ้าพี่นั่งได้นี่ก็ที่เมืองไทยก็จะขายดีขึ้นครับรุ่นนี้ เฮ้ยโอ้โห
ได้ไหม ต้องหดหน่อย
ติดไหมติดไหม
หดหน่อยเอ้ย คุณลุง
รัดไหมพี่หรือพอดี
ติดติดพอดี
พอดีพอดี
โอเคพอได้พอได้
อ๋อ โอเคโอเคพอดีเลย มีหลายคนบอกชอบรถเอ่อ Lexus คันนี้ Lexus อาร์ ซี สาม สามร้อยใช่ป่าวะจำรหัสไม่ได้ บอกว่าสวยดีเป็นคูปที่สวย ใช่สวย คือที่เมืองไทยเนี่ย ใครมีเงินซื้อ Civic หนึ่งจุดห้า Turbo ราคาของเมืองไทยนะครับ หิ้วเงินก้อนนั้นน่ะ มาอเมริกาซื้อคันนี้ได้ <laughs> มือสองนะ <laughs> เนี่ยฮะ <coughs> ป้ายกระพริบกระพริบไฟ School Zone ครับ มันจะมีเวลาของมันช่วงเลิกเรียนกับช่วงเข้าเรียนตอนเช้า เราก็ต้องขับตาม speed limit ที่ป้ายกำหนด เกินไม่ได้นะ ตำรวจเล่นเลย มารับช้าครับ ผมจะต้องลงไปเซ็นชื่อรับเพื่อเอาตัวเด็กออกมา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลุงเอ๋มามาตรงนี้ได้ไง
ก็มารับหนูนี่
อ๋อ ลุงเอ๋ไม่รู้ว่าลุงว่าว่าโรงเรียนน้องดีนมันมันมันขึ้นไปตรงไหน โอ้ต้องก็ตกกับลุงเอ๋นี่
ฝนตกหนักเลย
แต่ผมยังเห็น
โอ้
มันอยู่ในมืดเลย
เห็นไม่ได้ข้างหน้าเห็นไม่ได้เลยอ่ะ ข้างหน้านิดนึงอ่ะ ลุงเอ๋ยังเห็นได้อยู่อ่ะ
เนี่ยวันนี้พูดเรื่องเด็กหายครับ ไอ้ลูกคนโตผมเจ้าน้องดิฟอะประจำสอนหลายรอบแล้ว ว่าเวลามาเดินห้างเนี่ย จะไปไหนบอกด้วย นี่เขาเดินหายไปไหนไม่รู้ ผมจะบอกเขาเสมอว่า เออ ป๊าอยู่ตรงนี้นะ ป๊าเลือกไอ้ตัวนี้อยู่ จะเอาไปลองดู <laughs> ยังไม่จบกับทีวี ต้องลองให้ได้ เดฟ เดฟ ไปแล้วครับ เดินไปไหนเนี่ยทั่วเลย ไป น่าเบื่อมากเลย ที่บ้านมีแบบมุมอับอะแล้วทีวีต้องไปตั้งอยู่ในมุมอับของบ้าน เท่านั้นด้วยตรงนั้น เดี๋ยวลองลองดูอีกทีเอาอันนี้ไปต่อ คนขายเขาบอกว่าเอาไปลองดูถ้าใช้ไม่ได้ก็เอามาคืนนะ ใครสงสัยเรื่องคืนของในอเมริกาอีกก็ไปดูคลิปได้ผมทำคลิปไว้ใน Facebook ในเพจผมอะเห็นไหมฮะ เห็นบ้านหลังขาวๆเล็กๆตรงนั้นไหม จริงๆมันอาจจะเป็นทางลงไปห้องแลบใต้ดินก็ได้นะ เป็นที่วิจัยมนุษย์ต่างดาว <laughs> ไปกันใหญ่ละ
ห้องส้วม
<laughs> ไม่ได้มีอะไรหรอกห้องส้วมนี่แหละ
ห้องส้วม
พี่เอหาไม่เจอ
ตรงไหนเนี่ย
มันจะนุ่มๆครับเป็นปุ่ม อ่าเนี่ย
อ๋อ เออ เจอแล้ว
พี่เป็นไงครับเพื่อนผมคิดติดต่อมาบ้างไหมเนี่ย
ติดต่อมา
เฮ้ยจริงดิ
เออทาง ไอ จี บอกโอ้โหโอเคโอเค
เหรอ
ขอดูรูป
ขอดูรูปอะไรกัน
<laughs> ก็เลยบอกรูปอะไรเนี่ยก็ถ่ายด้วยกันก็มีไม่กี่รูปเอง
อ๋อ
เขาบอกเออ
อ๋อขอรูปที่ถ่ายด้วยกันอ๋อพี่ก็พูดให้มันเคลียร์ๆดิว่าขอดูรูปอะไรวะ
เออเออ
<laughs> แหม
เราโอเคโอเคส่งไปให้แล้วก็ ทักทายมาทาง ไอ จี ก็โอเค
แฟนแฟนพี่ได้ดูดูคลิปที่แล้วยัง
ดูแล
ดูแล้วแล้วเขาว่าเขาว่าไง
โอเคตลกดีขำๆ
อ๋อขำๆอ๋อแฟนเข้าใจเสร็จเสร็จละ
เออ ยัง <laughs> สบายใจ
เสร็จละ
<laughs> สบายใจนะ
ลืมเลยว่าน้องดีนั่งตรงนี้อ่ะออกมาเร็ว
พี่ติดชอบ พี่ชอบปลุกไม่ตอนที่มันไม่กำลังหลับสบาย
เอ้าก็มันถึงบ้านแล้วมันก็ต้องปลุกสิ โอ้ยสองพี่น้องนี่บงเบงกันเลยกัน อย่าลืมนะครับช่วงนี้ผมเพิ่ม Content เข้ามาในช่องก็คือเรื่องแบบลี้ลับนะฮะจะผีจะมนุษย์ต่างดาวจะอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นลี้ลับนะฮะ ให้ดูด้วยความบันเทิงนะครับไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากนะครับเจอก็เจอไม่เจอก็คือไม่เจอจะไม่พยายาม สร้างภาพว่าเจอนะครับคือ Content ทำนองนี้อยากทำมานานแล้วเป็นความชอบส่วนตัวนะครับก็คือตั้งใจว่าตอนที่ออกมาเป็น YouTube Full Time เต็มตัวเนี่ย กะว่าจะตะลุยทำอะไรแบบนี้แหละแต่ว่ามันโควิดเข้าไงเพราะผมออกมาช่วง ปลาย ปี สองพันสิบเก้า แล้วพอ สองพันยี่สิบ โควิดก็เลยเข้าแล้วมันก็ลากยาวมาสองปีกว่าจนตอนนี้ทุกอย่างมันเริ่มดีขึ้นในอเมริกาผมถึงได้เริ่มทำนะฮะ คือสำหรับผมเนี่ยไอ Content ลี้ลับเนี่ยการที่ไปตามสถานที่ลี้ลับหลอนๆ ทั่วๆอเมริกานะครับเท่าที่จะไปได้เนาะผมไม่ได้มองว่า ผมฝืนหรือกดดันตัวเองที่จะไปหาผีหรืออะไรขนาดนั้นคือผมมองว่าเราได้ไปในแต่ละเมืองแต่ละเมืองได้ไปเห็นบรรยากาศที่แบบไม่ค่อยมีใครเข้าไปกัน <laughs> นึกออกว่า เออบ้านที่เกิดฆาตกรรมอะไรพวกนี้ตอนนี้ก็พยายามรีเสิร์ชอยู่แล้วก็เตรียมตัวที่จะไปกันนะฮะทุกที่ที่เราไปนี่คือปลอดภัยนะคือมันมีการติดต่อเจ้าของสถานที่ส่วนตัวแล้ว Content นี้มันก็เหมือนไปเที่ยวครับเหมือนไปเที่ยวแต่มีธีมเป็นเรื่องลี้ลับเท่านั้นเองแต่ปัญหาก็คือ การทำ Content ลี้ลับเนี่ย มันหาคนไปด้วยยากครับกลุ่มผมไม่ใช่ว่าผมไม่ชวนนะ จะเป็นพี่เจ๋งจะเป็นอะไรที่เคยออกในช่องผมทั้งหมดทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงอ่ะ ก็ส่วนใหญ่จะกลัวและไม่กล้าไปแต่ก็อีกส่วนหนึ่งคือไม่ว่างอ่ะก็เลยจำเป็นต้องหา ทีมหน้าใหม่ๆเข้ามาซึ่งมันก็หายาก ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกับ Content ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาก็คือเรื่องลี้ลับ ยู เอส เอ นะฮะ ใครยังไม่ได้ดูก็ลองไปดูนะครับ ผม ก็เล่าเรื่องสไตล์ผมเนี่ยแหละ ก็อาจจะแบบมีติดกลิ่นอายความเป็นหนังความเป็น vlog หน่อย ก็จะไม่ได้เป็นรายการจ๋าอย่างเดียวนะครับ สรุปเสียเงินจนได้ไม่ต้องคืนครับ ใช้ได้ ก็เอาไอ้เจ้าตัวเนี้ย ต่อกับเราเตอร์ตัวนี้อีกที คือที่ต้องต่ออย่างนี้เป็นเพราะว่าไอ้เราเตอร์ตัวนี้มันกระจายสัญญาณได้แรงมากครับ ผมไว้สำหรับพวก เล่นเกมอะ พี เอส ไฟว์ ตัวนี้มันจะดีกว่า แต่ไอเนี้ยไว้สำหรับทีวี แล้วก็ เอาอีกตัวหนึ่งมาตั้งไว้ด้านล่างครับ ใกล้ๆกับทีวีเลย ไม่มีแหลก ภาพไม่แตกแล้ว ไม่มีโหลด คมกริบตลอด
หนูเครียดเลยเห็นไหมพี่ชิโร่เฮ้ยอย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ แล้วก็กระดิ่งนะคะ There you go <laughs> เครียดเลย